น้ำหนักกิโลตอนเนี้ย
โจโจจะได้ไปเปล่าโจ
อ๋อเบาไปประมาณสองโล ล็อกแล้วแหละได้อยู่ ประมาณห้าสิบเอ็ด อืม ตอนนี้ถ้าลงมาเป็นน้ำหนักหายสองโลเหรอ
น้าล็อกเป็นถังเหรอ ไปล็อกถังเหรอ
ยังไม่ได้ล็อกเลย เดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยว เราคุยกันอีกทีนะโจ้ เดี๋ยวจะโทรศัพท์ไม่ก็ได้ยินเลยอะไรนะ อ๋อ ของห้านะ โอเคโอเค
ล็อกก็เหรอเนี่ย ล็อกใช่ไหม
ล็อกมันล็อกแล้วนั่นแหละเหลือข้างในอย่างเดียว กูหาน็อตล็อกไม่เจอตรงนั้นนะ
อยู่ข้างในนู่นหาไม่เจอทำตัวนอนไหม
สวัสดีครับ Hello everyone. Welcome to YouTube. Now engine on the web open
จะไปเอาแข้ง
bullet
แล้วก็ทำแกนราวเกียร์ใหม่ทำ
all cylinder head bullet cylinder box bullet
ระบบลูกเฟืองเป็น เคอาร์
engine crank bullet
เลยขึ้นมาใหม่เนี่ย
and frame bullet.
ทำปั๊มฉีด จะออกแบบไว้ก่อนไง
This is Honda Monkey Open by Mister Manot Service
เอาไปแกะงานให้มันเป๊ะเลย
Thailand.
แต่น้อยขึ้นเฟือง เฟืองเหมือนโซนิกแต่ว่า ทำเป็นเบ้า เบ้าลูกเฟืองเหมือน เค อาร์
เอาเจมส์ถอดถังไหม
นี่ไงไอ้เหี้ยมันยังโพสอยู่เลยเนี่ยแต่ทำไมกูโทรไม่ได้วะ อาจารย์
ไม่น่าถาม
เนี่ย
บิดอะไรมาเลย
มันไม่ได้อยู่ในรายชื่อ Facebook อาจารย์มันขึ้นมาอย่างเงี้ย
ก็มันไม่เกี่ยวหรอกนะก็ทักมันไปก่อนคำหนึ่งเลย
อ๋อ
Hello everyone, thank you for watching. Welcome to Mano Shop Thailand.
This is frame billet limited edition ten frame in the world limited edition.
เอาไอ้ เหี้ย มันโพสต์เหมือนก็จะเลิกกับเมียแล้วเหรอ ใช่เหรอ
หัวจะปวด This is mechanic Mister James ฮัลโหล
โล โลอย่างเดียว
สองโหลยี่สิบสี่ This now uh, install uh, glass tank for monkey open. This brake caliper and bottom. Thank you everyone. Thank you for watching.
ไปแข่งรถหาดใหญ่หรือเปล่า
โอ้ว้าว YouTube คนเยอะว่ะเนี่ย this motorbike modified by Mister Manot Tipot Manot Service Shop Thailand and Mechanic James พงศกรผาพางพาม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 มิสเตอร์พงศกร
ไอ้เหี้ย ไอ้จัดก็บอกได้งานแล้วไอ้เหี้ยขอตังค์เยอะไอ้หน้าสงสัยเลย
อะไร
มึงนี่มันร้อยเล่ม เหลี่ยมจัดเหลือเกินนะ อ๋อร้อยนึงอ่ะ
หลงว่าอาจารย์
อ๋อละร้อยนึงอ่ะ
ตรง ก็ดูแฮนด์เอาเดี๋ย ทำไมน็อตยาวเลยวะ
ร้อยหนึ่งจะพอเหรอ
ฮะ น็อตยาวเลยวะ
น็อตเดิม
แล้วยางเยิงรองกูไปไหนหมดอ่ะหูแตกหมดเลย ถังยิ่งก็จะไม่ค่อยทนอยู่ อ่ะ I show you limited number
ที่เก้า นั่นแน่ สัตว์รีบส่ง
ใคร
รีบส่งเลขบัญชีเลย
ใคร ขอไปทั่ว now นี่ limited number this frame limited edition in the world ten frame only
อ้าว มึงไม่ได้งานอีกอ่ะแต่มึงบอกว่ามึงได้งานแล้ว
เอ่อ this
ไง
this frame number nine wow limited billet frame for Honda Monkey by Over Racing
Jumphol Channel
and Mister James พาพา
จังเหมือนจัด
Mister James Mechanic เนี่ย Mechanic from Mano Shop Thailand Thank you everyone. Thank you for comment. Thank you for watching. Love you everyone. Love you every country. This is the first time I live streaming in YouTube. Thank you, thank you, thank you everyone. This is a engine billet all. Cylinder head billet, block billet, crank billet.
นี่ยังไม่เต็มนะเหลือฝาแก๊ก
นี่ไง Exhaust pipe billet ไม่มี
เอาท่อมีแอม ท่อ ซี เอ็น ซี เหรอ
No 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 good no good.
เดี๋ยว Jumphol Channel จัดให้ ท่อ Exhaust ซี เอ็น ซี
เฮ้ย
อืม
วะน่ะเดี๋ยวบอกเดี๋ยวเขาไปลอยตีดังป้องเลย
ต้องขายต่อ เดี๋ยวปั๊มขึ้นลอยไง
บอกจะป้าไม่ถังน้ำมันบุบไปแล้ว
ปั๊มแพงกว่า
โอ้ยเจมส์คนเยอะเว้ย
มีคนไทยวะเนี่ย
ไม่มี
ใช่เหรอ
อันนี้มัน YouTube ไหมมันไปทางอเมริกาไปทางนู่นเหรอ Hello every country thank you for watching thank you everyone thank you every country
แต่ปล่อยทิ้งไว้คืนเดียวเบรกตึงเลย
เกี่ยวละหมายน้ำมันเข้าที่มั้ง
ไม่รู้สายไหนเสียบไปก่อน
Yes limited edition number อ่า you see
เอาน้ำมันมาในขวด
number zero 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 nine this frame uh, limited edition in the world ten frame only
พร้อมส่ง
This is frame number nine by Over Racing
ต้องเอียงหน่อยนึง
อ้ายอ่ะ Mister James waiting start engine
มีกลวยไหมมีกลวยไหม
ท่อล่ะให้นั่นมันยกตูดขึ้นเลย
ฝาระบายมันไม่ทำทำฝาระบายมันใช่ปะ
เออเติมมันก่อนได้เลยนะ test ระบบอ่ะ test ระบบ
ระบบก่อนนะ
ฮัลโหลมิสเตอร์เฟดดี้สวัสดีครับเฟดดี้ครับผมก็อยากได้ยินเสียงครับรอแป๊บนึงครับ
เฟรดดี้สแกมมอง ร้านนะ
ไม่ใช่ไม่รู้
เอาละไม่คนละร้าน
อาจจะ อาจจะชื่อเหมือนกันอะไร
ผมกดไปสองร้อยแต่มันโอนไปแค่สองล้าน
เออนั่นแหละ
มันบอกมันแกล้งบอกผมแกล้งมันเหี้ยใช่เหรอวะ
มี regulate ป่ะเจมไม่มี
อืม
มีหน่อยไง
ใส่ผิดทาง
ทำไมเสียงปั๊มมันตลกอ่ะกลับขั้วเปล่ากลับทางว่า
แหลมเข้าตาด้วยนะ
ลูกเจ็ดหกครับชักสิบห้าครับ piston size seventy six plus stroke fifteen millimeter อื้อหือกดให้มา
เออ
เอาดึง
ดันแรงจัง
ก็ดึงดิ เดี๋ยว
มาลงมา
มันทำไมมันเลี้ยวมาทางนี้หรอ
ป้าโอนตังค์ให้ใคร
เอา
สองบาท
ผมว่านะ
กดกดเข้ามาก่อน
ช่างปลั๊กไง
มันดัน
ฮะ
ดันเข้ามาก่อน
ครับ
มันไม่ใช่ชื่อมัน
ดันเข้ามาก่อน ดันสายเข้ามาก่อนดิ เออ ดึงถอยออกไป เออ
อ้าวเขาไม่ได้โกนหนวดเหรอโกนป่ะได้ตัดร้านไหน
บอกแล้วขยันเข้าตายตรงนี้
อย่างนี้
ก็มันก็เหมือนเอาผ้าคลุมไว้ตั้งแต่แรก
แต่นั้นแหละ
เอาผมสั้นปะล่ะตัวเล็กๆผอมๆชอบใส่เสื้อเหน็บในน่ะ
อืม
เขาตัดดีไหม
ก็แต่งไว้อยู่
ตัดไวไหม
ไม่รู้หรอฮะ
จะกินข้าวไหมเนี่ย
แล้ว
ไม่หิวเลย
ไปซื้อ
<laughs> รูระบายทำไมไม่ใส่หัวเก้าสิบอ่ะ
เฮ้ยคนสวยไปไหนเนี่ย
เฮ้ยน้ำมันไปแล้ว
ทำข้าวต้มไหมไหม
ยัง
Testing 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 fuel system
แต่ซื้อไก่มาไปทอด
ยังอยู่เฉยๆนั่งเฉยๆก่อน
มื้อเช้า มื้อเช้าไปส่งทีหลังไงซื้อเขาเราจะได้ไปกินนี่
รั่ว Test leak เอ่อ fuel system test leak now
ยายส่งมาหกมัด อ่ะ ตะโนดยายเขากินมัดเดียวเขาก็หายแล้ว
มีทางลงไปไง
ไม่ใช่รั่ว
ร่วงล่างฮะ
ตรงนั้นมีรอยต่อเหรอ
บุ๊บนี่เปิดไฟ เปิดแฟลชเขาให้
ที่
รั่วตรง
Thank you, Mister. Thank you for the comment so beautiful. Okay, thank you very much. This is Honda Monkey. Honda Monkey. Mini motorbike and big engine. Uh, throttle uh, forty-nine millimeter throttle. Engine uh, desire four hundred C C. In the monkey.
เนี่ย
Hello, Rudy. Wow. L You fine, Mister Rudy. I hope to meet you again in Indonesia. Okay?
แก้วป๊าหายไปไหน
ข้างนี้หนอนเนี่ยมันขึ้นอย่างเงี้ยแสดงว่ามันอ๋อรู้มันยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันเหรอ
ใคร
ไม่เป็นเพื่อนได้ไงเคยโทรคุยกันแล้วเนี่ย
ใคร
ไม่ต้องรอเนี่ยมันขึ้นอย่างเงี้ย โทรไม่ได้
Hello, Indonesia.
เอ้า
Thank you for watching.
ว่าไงไม่เห็นมันไกล
ไม่ดู
น้าจะเอาอะไรกับมันอ่ะ
เขียวอะ
เคยคุยกันแล้วเคยโทรกันแล้ว
น้าจะเอาอะไรกับมันอ่ะแบงค์อ่ะ
ก็จะถามมันไงอาจารย์ ว่าจะไปหาดใหญ่ไหม จะได้จองตัวไว้ก่อน ดี เชื่อมือเลยนะ น้ำหนักขนาดเนี้ยสี่เจ็ดสี่แปดเนี่ยแม่งเสร็จมันนะบอกให้ แต่ว่าความนิ่ง ถ้าชั่วโมงนี้กูว่าโจโจ้มันก็โอเคอยู่นะ
ตัวใหญ่เฉยๆนะ
ฮะ
ตัวใหญ่เฉย Hello อินโดนีเซีย ไลฟ์สดอยู่ปะวะ
อ่าเขียว วะ
อะไร
พันเกลียว
ฮะ
ผ้าพันเกลียวอยู่ครับ
อันไหน
ผ้าพันเกลียว
Uh, tonight uh, I need start engine.
นี่ไง ข้ามซื้อวันนี้ไป
I need
ตัวนี้มันปิดยังเนี่ยของตรงข้ามเนี่ย
start engine tonight.
เนี่ย
Thank you, thank you, thank you, everyone.
ฮะ
หาอะไรเจมส์ฮะ
เอ๊ะพันเกลียว
ไอ้ว่า
โอ้ Mister Matthew Matthew Dean. โอ้ this is uh, this engine uh, very very expensive in Thailand. Uh, all engine built all. Uh, the budget for build this engine uh, uh, very very expensive, Mister สวัสดีครับคุณปื๊ดครับ ใช่ไหมคุณเป็ด สวัสดีครับคุณเป็ดครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม
เกมเล่นเซ่
เอ่อ this engine เอ่อไทยบาทเอ่อเธอ thirty thousand เอ่อ no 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 three hundred thousand บาท for this engine.
เอาเก็บใส่กล่องไอ้นี่ไว้เนี่ยกล่องกล่องไอ้เนี่ย
Mechanic James.
มาเด้อ ไปไหนอ่ะ
Okay, now I stop live streaming first.
ต่อสแกน
โอ้ยกลับบ้านแม่ไหนบ้าน
Yes, three hundred thousand baht. Yes, Mister Matthew Dean. เอา Uh, this is engine uh, for Honda one two five c c. Yes, uh, modify to four hundred c c meter. เอา น่าขายไหมสามแสนเครื่องเดียว
ขายดิ
<laughs> บอกข้าวไม่ถูก บอกไว้ก่อน สามแสนบอกโอเค ชื่อคุณคุณนั่นเนี่ยอเมริกาอเมริกา This is uh, engine uh, engine Wave one two five meter collect modify four hundred c c. Engine bed Wave one two five ผมว่าเนี่ยมันใส่มังกี้นั่นแหละเฮ้ยใส่ เอ็ม เอ็ก แข่งอเมริกานะกำลังดีดเลยอะ Piston size seventy six meter Mister Matthew piston size เอ่อ seventy six เอ่อ to seventy eight maximum eighty millimeter. เอ่อ this engine push stroke fifteen fifteen millimeter push push stroke fifteen เอ่อ up stroker to eighty millimeter piston seventy six to eighty millimeter same big power big engine. Now Mister Manoj very fast in Thailand number one in the class no nitro. <laughs> Very big size Mister Piston and stroke eighty eighty.
นี่มีรถแข่งนี่หว่าเมื่อกี้เมื่อวาน
Okay, now I stop live streaming first. Uh. See you next live streaming. I I need a working for start this engine a few minutes. Okay, thank you everyone. Thank you for watching. Love you everyone. See you next live streaming. Bye bye.